เรื่องนี้นะคะบอกเลยว่าโคตรน่ากลัวเลยค่ะชนิดที่แบบว่าตามกลับมาบ้านเลยเรื่องมันเป็นยังไงพี่แอม
ก่อนเริ่มขออนุญาตก่อนเนาะ
ขอแล้วหนูขอแล้ว
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัย10 กว่าปีที่แล้วประมาณปี53 54ได้
อืมอืม
คือตอนนั้นอ่ะยังเป็นน้องประสานงานอยู่มีข่าวเป็นหัวข้อเล็กๆอ่ะว่าเป็นมีพระรูปหนึ่งที่สามารถนั่งสมาธิแล้วเห็นว่าจุดเนี้ยมีโครงกระดูกมีศพอะไรอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็คือเราก็แปลกดีก็เลยจะไปพิสูจน์กันว่าจริงหรือเปล่าอยากไปเห็นกับตาอยากไปเอาเรื่องราวนี้มาถ่ายทอดให้ดูกันด้านหลังอาจจะเป็นภูเขาแล้วก็จะเป็นลานหน้าภูเขา ถัดจากลานมาก็จะเป็นเหมือนร่องรอยที่เขาขุดไว้แล้วก็จะมีแบบหลายหลุมเป็นหลุมสี่เหลี่ยมๆไม่ได้เห็นศพเห็นอะไรนะแต่จะเห็นแบบร่องรอยกระดูกแล้วก็ร่องรอยเหมือนแบบถ้วยชามเครื่อง
เครื่อง
ประดับตางๆที่เป็นสมัยบอกคือเราดูเราก็รู้ว่ามันโบราณอะเราก็ไปหาข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งพื้นที่ตรงนั้นน่ะด้วยความที่เป็นจังหวัดลพบุรีอะมันเป็นเมืองเก่าอยู่แล้ว
สมัยก่อน่นะ
แล้วลานตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นลานที่เขาอะใช้ฝังศพคนสมัยก่อนแล้วสมัยก่อนอะเขาฝังศพแล้วอะเขาก็จะใส่ถ้วยชามหรือเครื่องประดับของมีค่า
อืม อ๋อสมบัติอะไรงี้อืม
ของร่างนั้นอะ
อืมอืม
ลงไปแต่คนสมัยเนี้ยหรือชาวบ้านแถวนั้นนะไม่รู้ด้านความรู้ทางด้านวิชาการอะ
อืมอืม
ตรงนั้นน่ะขุดตรงไหนก็เจอ
อืมอืม
อ๋อเพราะมันเป็นที่ไว้สำหรับฝังเลย
อ่ะ ใช่ใช่
อืม
ถ้ามองสองด้านนะ
ใช่สองด้านเราถ่ายอยู่ประมาณ2 หรือ 3 วันก็มีชาวบ้านมีอะไรมาดูพอจะกลับปุ๊บ ก็ไปลาหลวงพ่อกันทีมงานไปกราบลาหลวงพ่อว่าเราถ่ายงานเสร็จเรียบร้อยแล้วจะขออนุญาตกลับแล้วหลวงพ่อบอกว่าเหมือนแบบอยากจะให้ของที่แบบพกติดตัวของแต่ละคนก็จะให้เป็นพระบ้างแหวนบ้างอะไรเงี้ยของเราเนี่ยเป็นผู้หญิงคนเดียวพอเข้าไปปุ๊บหลวงพ่อก็หยิบมาเป็นเหมือน
อืม
กำไล สีออกตอนนั้นมันออกแบบทึมๆเก่าๆอ่ะก็จะเป็นเห็นแบบ รอยดินรอยเขียวเขาเรียกตะไคร่น้ำหรืออะไรสักอย่าง
อืม ตะ สนิมตะไคร่สนิมอืม
อ่ะ คือเห็นเลยว่าเก่าแล้วเราไม่รู้ว่าตอนนั้นเราคิดในใจว่าหลวงพ่อเพิ่งขุดขึ้นมาหรือเปล่านะ
อืม อ่า
จากหลุมต่างๆแต่ไม่แน่ใจนะคิดเองแล้วก็ไม่กล้าถามไปอะไรเงี้ยแต่หลวงพ่อก็ให้แล้วเราก็รู้สึกว่า
อ่าอ่าอ่า อืม
แบบไม่เป็นไรดีกว่าค่ะหลวงพ่อเพราะว่าไม่ได้ชอบใส่เครื่องประดับ
อ่า
อ้างไปอย่างนี้เขาบอกว่าลองดูถ้าใส่ได้อะก็เอาไปแสดงว่าเป็นของเราแต่ถ้าใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาไป
อืม
กำไรเดี๋ยววงประมาณเท่านี้แล้วก็แบบพยายามยัดเข้าไป
อืม
แล้วก็ พยายามห่างมือเงี้ยไม่
ไม่อยากใส่ไม่อยากได้อืม
ให้มันเข้า แล้วเสร็จก็บอกว่าไม่ได้ค่ะหลวงพ่อหลวงพ่อว่าลองอีกทีเดี๋ยวก็ได้ พอใส่พอลองปุ๊บนั่นแหละเราก็เดี๋ยวเราจะใช้เทคนิคเดิมว่าแบบมันไม่เข้ามันเข้า
อืม
ใส่แบบบรึส
อืมบรูซ
บรึสเข้าไปแล้ว
อืม
ใส่ได้แล้วหลวงพ่อเอาไปพกติดตัวนะหนูนะก็คิดว่าขอบคุณกราบลากันก็คิดว่าเดี๋ยวใส่แล้วเดี๋ยวกลับมาถึงที่บ้านที่ออฟฟิศเงี้ยก็จะถอดออกกลับมาถึงออฟฟิศก็ค่ำแล้วแล้วทีเนี้ยกลับมาเสร็จเรื่องนั้นกลับมาแล้วเราต้องตัดเลยตอนนั้นเราก็แค่มีหน้าที่โยนฟุตโยนไฟให้พี่ๆเขาแล้วเราก็เหมือน support ข้อมูลอะ
อืม
พอทำทุกอย่างเสร็จประมาณตีหนึ่งตีสองอะเราก็ขึ้นไปนอน
อืม
ก็นอนที่ออฟฟิศแหละมันจะเป็นออฟฟิศเก่ามันจะเป็นบ้านลักษณะเป็นบ้าน2ชั้นครึ่ง
อืม
ห้องที่เรานอนอะเป็นห้องคล้ายๆเขาเรียกห้องแอดมิน ก็คือห้องนั้นอาจจะไม่มีใครไปนอนมีเราอะไปนอนคนเดียว
อืม อืม
แล้วพี่ๆเขาก็จะนั่งตัดอยู่ที่ชั้นครึ่งอะที่มันเป็นชั้นลอยอะไรอย่างเงี้ยประมาณตีสองเท่าที่จำได้นะขึ้นไปนอนแล้วก็ คิดว่าหลับแหละเพราะว่าเราเพลียมาทั้งวันและถ่ายงานติดต่อกันมาอะไรเงี้ยความรู้สึกที่เรานอนอะนอนแล้วแบบเหมือนมีใครมาแบบจ้องหน้าเราอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็มันก็เหมือนแบบภวังค์ที่เราแบบรู้สึกตัวขึ้นมาแต่ตาเรายังไม่ลืมนะรู้สึกตัวขึ้นมาเราเห็นอะหน้าของผู้หญิงอายุเยอะแล้วอะผู้หญิงแก่เลยอะ
ชัดเลย
ชัดเลยคือประจันกันอยู่อย่างเงี้ย ผมขาวแล้วก็มวยผมแบบยกสูงเข้าไปเขาเรียกทรงอะไรอะที่เป็นพุ่มอยู่ข้างบนอะ
อ๋อเหมือนทรงสมัยก่อนเนี้ยอืม
ที่เหมือน ใช่ ปากแดงหน้าขาวใส่ชุดสีชมพูแต่ไม่ได้ดูน่ากลัวนะ
อืมคือภาพชัดเลย
ชัดเลยเหมือนประจันหน้ากันอยู่อย่างเงี้ยแล้วเหมือน
อืม
เห็นแต่หน้าตาดูใจดีอะแล้วเราก็แบบรู้สึกแบบตกใจแล้วก็ลืมตาขึ้นมาพอลืมตาทุกอย่างมันก็มืดไปหมดเพราะตอนนั้นเราปิดไฟนอนใช่ไหมแล้วก็วิ่งลงมาเลยพี่ๆเขาตัดงานกันอยู่ก็ตกใจว่าลงมาทำไมก็เล่าให้เขา
อืม
อืม
ฟัง เสร็จเขาก็แบบไม่เป็นไรก็เหมือนปลอบใจกันตอนนั้นเราแบบตัวสั่นแล้วกลัวเราก็นึกอย่างเดียวนะตอนนั้นก็คือที่เราใส่กำไลหรือเปล่าแต่จริงๆเราอะพอมาถึงออฟฟิศอะลืมไปแล้วนะว่าใส่กำไลอยู่ด้วยความที่มันรีบ
อ๋อก็ยังใส่อยู่อืม
มันทำงานทำอะไรก็ลืมถอดไปอะไรเงี้ยไม่ได้นึกถึงเสร็จก็จะถอด
อืม
สรุปถอดไม่ออก
อืม
ถอดไม่ออกเลยพี่ๆเขาปลอบใจกันแบบเราตอนนั้นก็ตกใจแล้วตัวสั่นอะไรเงี้ยก็ปลอบใจว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวโทรหาหลวงพ่อตอนนั้นก็นอนเลยนอนอยู่ข้างเครื่องตัดที่เขาตัดกันเลยเพราะว่าไม่กล้าขึ้นไปนอนคนเดียวแล้วพอเช้ามาก็เลยโทรหาหลวงพ่อบอกหลวงพ่อคะเมื่อคืนหนูเห็นอย่างงี้อย่างงี้หลวงพ่อก็เหมือนหัวเราะนิดนึง
อืม อืม
ไม่เป็นไรหรอกก็ใส่บาตรให้เขาก็เลยบอกว่าหลวงพ่อหนูต้องถอดหรือเปล่าเขามาทวงหรือเปล่าหลวงพ่อบอกไม่เป็นไรเขามาคุ้มครอง ไม่น่ากลัวใช่ไหมล่ะเราก็นึกในใจว่าหลวงพ่อรู้ได้ไงเขามาให้รู้ว่าเขายังอยู่
อืม
เขาคุ้มครองเราหลวงพ่อบอกว่าใส่ไว้นะติดตัวไว้นะจนไปนอนก็ไม่ได้คิดอะไรก็เพลียหลับไปอะไรเงี้ยคือมาคิดแวบแรกว่าเราใส่กำไลมาจำได้ตอนที่เราวิ่งลงมานั่นแหละแล้วว่าแบบื
อืม อ ม
ใครวะใครวะอะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นคือตรงนั้นมีโครงกระดูกจริงๆแต่เรื่องนั่งทางในอ่ะเราพิสูจน์ไม่ได้ว่า
อืม
ท่านไปเห็นแล้ว
อืม
ท่านเห็นจากนิมิตหรือว่าท่านรู้อยู่แล้วว่าตรงเนี้ย
อืม
ที่ฝังศพ
มันมี
มันมีอันเนี้ย
อืม
เราตอบไม่ได้เชื่อว่ากำไลเนี้ยจะมาจากหลุมไหนสักหลุมหนึ่งที่เราไป
อืม
อืม
แต่ ไม่มั่นใจเพราะเราไม่ได้เห็นกับตาแต่ด้วยสภาพที่มันมีดิน
อ่า
มีตะไคร่มีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ากำไลเนี้ยถูกขุดขึ้นมาจากดินแน่ๆผู้หญิงที่เราเห็นตอนที่เราเห็นตอนนอนอะ
อืม
หน้าตาเหมือนปัจจุบันที่เราเคยเห็นดูรู้เลยว่าเหมือนเราเห็นในละครแต่มันก็ไม่เชิงซะทีเดียวอะ คนอื่นที่ได้อย่างอื่นก็ไม่มีไม่ได้ยินว่าใครเจออะไรนะ
คือมันมีหลายสีใช่ไหมในกำไลอะลูกปัดอะเป็นลูกปัด
ไม่เป็นลูกปัด
เป็นเหล็กปะ
ไม่เป็น
เป็นเหมือนกำไลแบบโลหะอะค่ะ
หรอ
โลหะชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆเลยแล้วเป็นวงๆอย่างเงี้ยตอนแรก
มีลายไหม
ไม่มีลายตอนแรกไม่เห็นสีของมันอะเพราะว่ามันจะเป็นความเก่าๆ
ไม่มีลายด้วย อืม อืม
เทาๆออกเขียวออกอะไรที่
อืม
อืม
มันจะแบบสภาพเก่าๆเหมือนสนิมกรังอะไรเงี้ย
แล้วถ้าสมมติว่าเล่าเรื่องเสร็จกลับไปแล้วเจอกำไลอะ
เดี๋ยวจะกลับมาเล่าอีกรอบนึง นึกภาพนอนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อย่างเงี้ย
สาธิตสาธิต
สาธิตดิ
อ่ะก้านกล้วยก็ได้อ่ะ
กันกล้วย
เออ
สีชมพูดีกว่าเพราะว่าชุดชมพู
อ่ะสีชมพูอ่ะอ่ะอ่ะ
เนี่ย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 
เนี่ยเจอแน่ นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ลืมตา ปุ๊บอย่างนี้เลย
แต่พอลืมตาเนี่ยไม่เห็นนะ
อ๋อ
เหมือนเนี้ย แล้วแต่เราเห็นอะว่ามันอยู่ เขาอยู่อย่างเงี้ย
พี่ <laughs> เรานั่งเล่าเรื่องผีกันแต่มากอดก้านกล้วยอย่างเงี้ยเหรอ
นี่ไงก้านกล้วยภาค3เขากำลังโปรโมทอยู่ได้ดู teaser ปะที่ก้าน
ดูแวบๆเห็นแวบๆในพวก TikTok อะไรอย่างงี้
ไวรัลมากที่ก้านกล้วยกระโดดฟิ
แก้ว
ว ยังไงนะพี่เหมา ฟิว
คืออะไรดีก่อน
ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ตุ๊กตาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ คือมีทั้งตุ๊กตาแล้วก็พวงกุญแจ ก็คือถ้าเกิดช่องทางออนไลน์เนี่ยก็จะมี TikTok Shopee แล้วก็สามารถซื้อได้เลย แล้วก็ตามในห้างสรรพสินค้าชั้นนำเนี่ยก็จะมีช็อปแบบนี้เลยแบบขายจริงจัง น่ารักมากแล้วก็งานดีมากด้วย พอพูดถึง rare item จะเป็นตัวนี้ อันเนี้ยดีมากอยากได้เดี๋ยวจะขโมยแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็นน้องจิตลิศนะคะ เป็นพวงกุญแจที่มีกระเป๋าสามารถเก็บของได้ด้วย แต่ว่ามันนี่เห็นไหมซิปน้อง อันนี้ขายดีมากแล้วก็ <laughs> รู้สึกจะผลิตไม่ค่อยทันแล้วนะตัวนี้ ถ้าเกิดใครเจอต้องรีบรีบสอยเลยค่ะอันนี้พี่ขอนะ
แบ่งกันดิ
<laughs> อันนี้ขอค่ะ
โอเค จบ
ตอนนี้นะ
มีกระเป๋า
มีกระเป๋าน้องมีซิปพี่ไม่รู้หรอว่าน้องเป็นซิป
น่ารักอันนี้น่ารักจริง